ไงยูจิ งงละสิว่าทำไมถึงมาอยู่ตรงนี้ได้ คือเรื่องมันเป็นอย่างนี้ เรื่องราวมันเริ่มเมื่อตอนที่พบเครื่องมือเอเลี่ยนประหลาด มันกอมือเข้าโดยแรงลึกลับเปลี่ยนแปลงเสียจนเกินคาดไม่ใช่ คือเรื่องมันเป็นอย่างนี้ หลังจากที่นายกลืนนิ้วต้องคำสาปเข้าไปเพื่อช่วยพวกรุ่นพี่ และนิ้วนั่นมันเป็นของเทพอสูรเรียวเมนสุคุนะ จากนั้นนายก็ย้ายมายังโรงเรียนไสยเวท หลังจากนายกลืนครบ 20 นิ้ว ก็คงต้องถึงเวลาประหารแล้วล่ะ อิตาโดริคุง
เชี่ยอะไรเนี่ย ผมเกิดมาในเมืองอันแสนธรรมดา ใช้ชีวิตเหมือนพระเอกโชเนนทั่วไป ผมอาศัยอยู่กับปู่ ที่ตอนนี้นอนรักษาโควิดอยู่ที่โรงพยาบาล
อิตาโดริ มานี่สิปู่มีอะไรจะบอก
มีอะไรครับคุณปู่
บ้านเราน่ะนะ มีทรัพย์สมบัติอันล้ำค่าอยู่อย่างหนึ่ง สมบัติของบ้านเราน่ะเหรอ ถ้าอยากได้ก็ไปหาเอาสิ ปู่เอาทุกอย่างบนโลกนี้ไปไว้ที่นั่นหมดแล้ว ใช่แล้วล่ะ ปู่ได้รวบรวมคอลเลกชันอันล้ำค่าไว้ตั้งแต่สมัยหนุ่มๆ <laughs> ไม่ว่าจะเป็นต้นขาอันเย้ายวนของโซระอาโออิ หรือจะเป็นเนินเขาอันสูงชันของยุยฮาตาโนะ และที่ปู่ชอบที่สุดก็คือ ร่องสยิวของเหล่าพี่หลามยังไงล่ะ <laughs> เฮ้ย ช่างเป็นวันคืนอันน่าคิดถึงซะจริง
บอกที่อยู่ของสมบัติมาสักทีเถอะหน้าปู่
โอเค พิกัดของสมบัติก็คือ
หลังจากปู่ผมตาย ผมก็ทำใจลืมเรื่องวาร์ปพวกนั้นไม่ลง ผมยังคงตามหามันต่อ และผมคงคิดว่ามันคงถึงเวลาที่ต้องปรึกษาใครสักคน อันนี้นะเป็กใช่ไหมครับ
ไม่ใช่กูนานามิ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับ
ผมยูจิครับ
ยูจิ วันนี้มีอะไรจะปรึกษานาล่ะ
คือปู่ผมเสียนะ และก่อนแกจะจากไป แกบอกว่าในตระกูลของผมมีวาร์ปเด็ดๆ แต่ก่อนที่จะรู้ที่ของมัน แกก็ดันจากผมไปก่อนนะ
คืองี้นะยูจิ มึงชื่อยูจิใช่ไหมอย่าหาว่านาสอนนะ คือเดี๋ยวเนี้ยมันมี community เอาแบ่งปันหรือแชร์วาร์ปเด็ดๆ กันเยอะแยะ อย่างกลุ่มที่น้าอยู่เนี่ย นี่ก็เด็ดๆ เบิ่มๆทั้งนั้น ถ้ามึงสนใจ เดี๋ยวหลังไมค์มาทักน้ามาได้
ฉันมาจากบ้านนอก วันนี้เป็นวันแรกที่ฉันย้ายมาเมืองกรุง โอ้โห นี่หรือโตเกียวเคยเห็นแต่ในขนม นี่นายนะ ทางไปโรงเรียนไสยเวทไปทางไหน
นี่เราต้องไปคุยกับยายกอริลลาสาวนั่นเหรอ
ฉันชื่อคุกิสกิโนบาระ ยินดีที่ได้รู้จัก
อ่ะ ส่วนฉันชื่อยูจิ
ฉันชื่อฟุชิงุโระเมกุมิ และกูจะพูดเหน่อทำไม
ดูเหมือนเธอจะเพิ่งเคยมาโตเกียวครั้งแรกสินะ งั้นเราไปเที่ยวกัน
ไปเที่ยว ไปเที่ยว ไปเที่ยว
ติดตามผลงานใหม่ๆของเราได้ที่ทีมพากย์คุณตะพาบ ไหนบอกว่าจะพาไปเที่ยวไงไอ้คนโกหก
ไหนบอกจะพาไปเที่ยวไงอาจารย์หลอกลวง
คืองี้ที่จริงฉันมีภารกิจฆ่าตัวตายโดยการเข้าไปยังตึกร้างและตามหานิ้วเยลลี่ของสาคูแต่มันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นหรอกนะเพราะมันมีคำสาปที่โคตรโหดอยู่ข้างในนั้นแถมสุคุนะก็จะใช้ช่องว่างนั้นออกมาเล่นงานพวกนายยังไงล่ะเอาล่ะ มีใครอยากถอนตัวไหม
ไม่ครับ
<laughs> ในที่สุดก็มีบทสักที ฟุชิงุโระคุง ขอบคุณที่อ่านจดหมายของฉันนะ
อย่าบอกนะว่านายเป็นคนส่งจดหมายนั่นมานะ
ใช่แล้วล่ะพ่อหนุ่ม เจ๊น่ะแอบชอบเธอมานานแล้ว
ไอเราก็นึกว่าจะมีสาวที่ไหนมาสารภาพรัก แต่นั่นเป็นไอเกสาคูไปซะได้ <laughs> บ้าเอ้ย
แต่ว่าเจน่ะชอบเธอจริงๆนะ ลองดูนี่สิ ใจดวงนี้เจให้เธอคนเดียวนะ จะบอกให้
นี่คือเรื่องราวของนายหลังจากที่กลืนเยลลี่นิ้วของยายเจ้สาคูเข้าไป และกำลังจะถูกประหาร แต่เรื่องราวยังไม่จบนะ ถ้านายอยากจะรู้เรื่องราวให้มากกว่านี้ก็ให้กดไลค์กดแชร์ด้วยล่ะ แต่ตอนนี้ได้เวลาประหารแล้วล่ะยูจิ